เอาล่ะคุณผู้ชมก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะ อันนี้ผมก็มาอัดใหม่เลยเพราะว่าพูดงงมาก ก็เราจะมาทำ quest กันนะ ก็อันนี้จะเป็นการทำเพปนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมจะเรียกมันว่าเป๊ปอะเรียกง่ายสุด มันเป็น สิ่งที่ ต้องทำนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน quest รองอะ ให้เราไปหาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการทำ Heist Cayo Perico นะคุณผู้ชม อันนี้เป็น quest แรกนะ เป็น quest ที่ผมไปเอากล่องนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องทำ ผมบอกได้แค่นี้ว่าไม่จำเป็นต้องทำ จะทำก็ได้หรือไม่ได้ก็แล้ว ไม่ดีต้องพูดว่า จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ แต่แนะนำไม่ต้องทำครับ แล้วจะมีไว้ทำไมคือมันอาจจะทำให้ช่วยเล่นเกมง่ายขึ้นนะแบบเข้าไปทำ Heist ง่ายขึ้น เท่านั้นเองครับคุณผู้ชม เนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะให้ไปที่ mark นะ ก็ให้เราฆ่า ให้หมดเลยนะคุณผู้ชม แต่จุดนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยนะ มันก็จะทิ้ง location ไว้อีกจุดหนึ่งให้เราไป มันก็จะเป็นบ้านของพวกผลิตยานะคุณผู้ชม เนี่ยไม่ไกลมากแค่นิดเดียวเอง รถก็มีเต็มไปหมดเนี่ย หลังจากนั้นให้เข้ามาในห้องนี้นะ เคลียร์ให้หมดเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มาตรงจุดนี้เลยครับ เนี่ยมันก็จะเป็นกรงเหล็กเนี้ย มันก็จะให้เรากดนะ แล้วก็จะบอกให้เราไปหาคีย์การ์ดมา ซึ่งคีย์การ์ดก็อยู่ห้องข้างๆครับคุณผู้ชม เราเดินออกมาจากประตูแล้วเลี้ยวขวา ที่มันเนี่ยห้องปิดอยู่ แค่นี้เองครับ เข้าไปแล้วก็ที่ตรงฐานนะครับ มันก็จะเห็นเลยแหละ ก็ต้องขอโทษนะที่คลิปมันดูอื่นๆนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมอัดมันมืดอ่ะ อันนี้ก็ อื่นครับ ผมอัดตั้งแต่ตี 1ยันตี 5นะ ก็ เลยอื่นหน่อยก็เลยครับ เอามาพากเองดีกว่า คือผมยอมรับว่าผมพากยังไม่เก่งนะ ก็แต่จะทำให้ดีที่สุดครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ให้เอาคีย์การ์ดเนี่ยแหละคุณผู้ชมที่เราได้มาเนี่ยมาจิ้มจึ๊กไป หลังจากนั้นก็จะมี ศัตรูอีก2ตัวนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวคุณผู้ชม คุณเอาปืนฆ่าได้เลย เพราะว่ามันเป็นอาวุธระยะประชิดทั้งคู่เลย ไม่มีความน่ากลัวอะไร หลังจากนั้นเขาก็จะให้เรามาเอากล่อง quest ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมแค่นี้แหละ แต่อันนี้ผมก็เดินอึนไปเรื่อยอะ ตบไปหนึ่งทีด้วยเป็นไงตบเสาจารึก quest ต่อไปให้เราไปหารหัสตู้เซฟ นะครับคุณผู้ชมก็ตามภาพเลยนะ แต่มันแตกต่างนิดหน่อยนะ อันนี้ด้วยความที่มันเป็น ไฮตาแรกของผมนะครับ มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ก็คือให้เรามาที่คาสิโน แล้วก็ไป ขึ้นลิฟต์ ทางซ้ายมือนะคุณผู้ชมก็จะมีบริการอยู่ คือคุณเดินเข้ามาปุ๊บหันไปทางซ้ายคุณก็จะเจอเลย เนี่ยซ้ายเนี่ยก็คุณก็จะเจอแต่อันนี้คือเป็นตาแรกผมไงผมก็เลยเดินเล่นไปเรื่อย หลังจากที่เดินเสร็จแล้วก็ ตาพาเวลก็จะทักมาหาเรานะแล้วก็จะมีรูปไอคอนขึ้นอ่ะเป็นรูปลิฟต์ หลังจากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคุณผู้ชมไม่มีอะไรอยู่แล้ว เห็นคาสิโนแล้วปวดใจอยากเล่นเล่นไม่ได้ จะใช้ VPN มุดไปก็กลัวโดนแบน เอาละ ก็ถ้า คุณจะหารถเนี่ยมันก็จะมีบอกคือพระอีตาพาเวลเนี่ยเขาก็จะเอา เลขทะเบียนรถเนี่ยมาบอกเราแต่ผมแนะนำนะ ให้เดินหาไปเลยจะมีรถคันหนึ่งที่แปลกที่สุดนะเป็นรถสีเหลืองเป็นรถเหมือนรถคลาสสิกอ่ะ เนี่ยเลยรถคันนี้เลยคุณผู้ชมเพราะผมเล่น2ตาเจอแต่รถคันนี้นะมันไม่เคยไปอยู่ในรถคันอื่น บางคนอาจจะมองว่าแค่2ตาทำไมต้องพูด ก็คือ ผมทำให้มาหลายตามากคุณผู้ชม แต่ไอ้ quest ตู้เซฟเนี่ยมันน้อยมากอะที่ผมจะได้ทำส่วนใหญ่ผมจะไปทำ quest ตู้กระจก ใช่เอาเป็นไปเอาของในตู้กระจกอ่ะมันจะเป็นคนละแบบกันไงไอ้ quest ตู้เซฟรหัสตู้เซฟเนี่ยคือผมได้ทำน้อยมาก ก็ทำมาตั้งหลายตาเพิ่งมาเจอแค่2ตาเอง หลังจากนั้นก็ ให้เราไปตามหาห้องห้องหนึ่งนะครับที่มีอีตา คนนั้นอยู่ ใส่หมวก แล้วก็ฆ่าทิ้งซะ ถ้าถามว่าเป็นห้องไหนก็ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมก็ ห้องที่มีบริการยืนอยู่ข้างหน้า ก็สามารถที่จะยิงและเข้าไปได้เลย เราจะต้องไปฆ่าบอสก่อนนะ เพื่อไปจิ้มเนื้อต้องตัวเขา เอาของมาอันนี้ผมก็เพิ่มเลือดอะไรก่อนนะเพราะว่า ไม่มีเกาะกลัวสู้ไม่ไหว แต่อันนี้มันเป็นโมมอนอยู่ไง บางคนก็อาจจะถามว่า hard mode ที่ต้องทำไงใช่ไหมผมก็จะพูดในตอนที่ผมอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าผมก็บอกไปแล้วว่าเราเข้ามาที่นี่เพื่ออะไรใช่ไหม ก็คือ hard mode หลังจากที่คุณเล่นโมมอนจบ1ตา แล้วตาพาเวลก็จะทักมาหาเราครับคุณผู้ชม ว่าให้เราเตรียม set up ที่จะไปปล้นครั้งต่อไปได้เลย ครั้งนั้นมันก็จะปรับมาเป็น hard mode ให้นะคุณผู้ชมก็คืออารมณ์แบบเราไปปล้นบ่อย Security มันก็เลยจะแบบดีขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่มันก็จะมีเวลาของมันนะผมไม่แน่ใจน่าจะเกิน10นาทีอ่ะมันถึงจะ reset มา ให้เป็นแบบโมมอนให้แต่ถ้า ยังไม่ถึง10นาทีมันก็จะเป็น hard อยู่นะเนี่ยเราก็แค่มาแตะเนื้อต้องตัวเขา แล้วเราก็เสร็จภารกิจครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรแล้วอันนี้ และ quest ต่อไปก็จะเป็น quest ที่ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะ ถามว่าชิวชิวชิวกว่านี้ก็คือไป แฮกโน้ตบุ๊กซึ่ง ไปหาคีย์การ์ดหรืออะไรอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ที่รู้คือมันจะให้ไปตรงจุด location แล้วเราก็ต้องยิงปะทะกับคนในตึกนี้ ซึ่งก็ถ้าคุณใช้ระเบิดก็ปาไปให้ไกลๆหน่อยนะเพราะไอ้รถที่อยู่ตรงข้างกล่องเนี่ยจะระเบิดทำให้คุณตายได้ ก็เคลียร์จนจบไปนะครับแต่อันนี้ก็จะอึนๆหน่อยนะเพราะมันเป็นตาแรกของผมอะแล้วก็อัดมาตั้งแต่ตีหนึ่งอะ ก็เลยจะแบบ เล่นเหวอแดกเงี้ยแหละครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราเคลียร์เสร็จก็ เดินไปตรงที่โน้ตบุ๊กได้เลยนะอยู่ข้างหน้าอันนี้ผมก็เดินเล่นผมไม่อยากรู้มันคืออะไรไง นี่เลยครับ แล้วแค่กด E นะแล้วก็แฮกนี้ก็เป็นแบบ ตัวเลขวิ่งอ่ะ ไอ้ตัวภาษาอังกฤษวิ่ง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 แล้วให้เรากดมันลงไอ้เนี่ยให้ตรงกันอ่ะเนี่ยตัวนี้แหละ อันนี้มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไง แต่ถ้าเป็นชุดเลขวิ่งเนี่ยคือน่ารำคาญมาก แล้วหลังจากนั้นมันก็จะให้เราไปอีกจุดหนึ่ง เพื่อที่จะไปเอาคีย์การ์ดนะคุณผู้ชม ก็ไปตาม location บอกเลยอันนี้ผมก็เข้ามาในห้องเลยนะ ตัดมาให้มันรวดเร็วไง ตอนแรกผมคิดว่าจะทำเป็น part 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 แบ่งไปนะแต่คิดว่าเฮ้ยเราทำสั้นๆให้ผู้เล่นใหม่ได้ดูดีกว่า ก็ถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผู้เล่นเก่าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็อยากจะมาบอกกับผู้เล่นใหม่ ผมก็จะบอกเลยว่าคีย์การ์ดมันจะอยู่โต๊ะเมื่อกี้อะครับ ไม่โต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอีกจุดหนึ่ง ก็คือโต๊ะตรงนี้ครับ มันจะเป็นแค่สองจุดนี้แหละ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จภารกิจครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าผมอะ ค่อนข้างที่จะมาทำช้านะเพราะว่า Heist Cayo นี่มันอยู่มานานมากแล้วนะ แต่ก็เอาไว้สำหรับผู้เล่นใหม่แบบอาจจะไม่เยอะนะแต่ผมว่าอยากจะบอกข้อมูลไว้อะ ช่วยๆกัน ก็อันนี้เป็น quest ที่ผมจะต้องไปขโมยเรือนะ เอาง่ายคือมันเอาไว้เข้าเกาะมันจะมีหลายวิธีมากครับไม่ว่าจะเป็นกระโดดจาก เครื่องบิน แล้วก็ น่าจะขโมยเครื่องบินเข้ามาใน airport แล้วก็อันที่ผมทำเนี่ยก็คือขโมยเรือแล้วก็ ใช้เรือขับเข้าไปในเกาะนะ มันง่ายอ่ะคือขั้นแรกก็มาตาม location นะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะเห็นเนี่ยว่ามี Security ต่างๆ คอยป้องกันอยู่แล้วเขาก็จะให้ไปเอารถพ่วงมา ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ get เหมือนกันว่าทำไมไม่ให้ไปเอารถพ่วงมาทีเดียวแล้วก็ มาตรงจุดนี้นะแต่ก็รับได้ คือช่วงแรกอะถ้าคุณเป็นมือใหม่จริงๆอะแล้วคุณทำ Heist เนี้ย มันจะลำบากมากเพราะว่า คือคุณต้องไปกลับไปกลับอะนะมันเรือดำน้ำมันไม่ได้จอดอยู่ตรงดินเลยอะ มันจอดอยู่กลางน้ำคุณก็ต้อง spawn เรือออกมาไม่แน่ก็ เครื่องบินอะ ผมแนะนำเลยถ้าคุณจะซื้อนะ มีอยู่สองอย่างก็คือ Sparrow ก็คือเฮลิคอปเตอร์จิ๋วอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ รถ Mark II นะ ผมแนะนำให้ซื้อ Mark II ถ้าคนที่เป็นคนขับเครื่องบินไม่เก่งอ่ะ อย่าซื้อ Sparrow เลยครับ ซื้อ Mark II ดีกว่า แต่ต้องจอดให้เนี่ยนะ ถ้างั้นมันจะไหลลงน้ำหมดอ่ะ หลังจากนั้นเราแค่มาขโมยแล้วก็เอาไปเลย แนะนำนะครับคุณผู้ชมขับรถออกมานิดนึง ออกมาสักกระจึงหนึ่งประมาณเนี้ยตรงถนนก็ได้ แล้วก็ลงให้ตำรวจยิงให้คุณตายเลย เพราะว่า มันจะไม่กลับไปสปอนจุดเดิมนะคุณผู้ชม คือถ้าเราจอดรถทิ้งไว้ตรงไหนอ่ะ มันก็จะ อยู่ตรงนั้นนะ เราก็แค่ตายปุ๊บแล้วก็เกิดมาข้างๆแล้วเราก็เอารถไปได้เลย แต่ด้วยความที่มันเป็นตาแรกของผมไง ผมก็เลยจะแบบลากไปไกลหน่อย แต่อันนี้ผมลากเข้าไปในอุโมงค์รถไฟฟ้า ก็เลยรอด แต่ใช้วิธีที่ผมบอกไปง่ายสุด ลากมานิดนึงคือ ถ้าอยู่ในบริเวณนั้นอ่ะ มันจะขึ้นดาวอยู่คุณผู้ชม ผมก็เลยให้ใช้วิธีนี้แทน แล้วหลังจากนั้นก็เอามาส่งที่นี่แหละ แล้วก็เสร็จภารกิจครับ ก็ถ้าพูดงงหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชม ยังไม่ได้เก่งขนาดที่จะพากได้ชำนาญนะ แต่ผมจะพยายามมากขึ้น และต่อไปก็คือไปขโมยปืน อ๋อและอีกอย่างหนึ่งถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาแทรกก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือบ้านฝั่งโน้นเขา เสียงดังกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร คงไม่เข้าดังขนาดนั้น ผมแนะนำให้เลือกเป็นปืนพกกับสไนนะ เพราะผมทำแล้วมันง่าย ไอ้ปืนลูกซองกับปืน ไอ้เนี่ย มันต้องไปยิงฮอก่อนนะคุณผู้ชม ไปยิงฮอแล้วค่อยเข้าไปในตึกเนี้ย ตึกเดียวกับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ แต่อันเนี้ยของผมมันสามารถเข้าได้เลยไง เนี่ยแล้วเราก็เคลียร์ไปคุณผู้ชม คืออันนี้ต้อง ผมขอโทษนะที่เล็งน้ำไปหน่อย เพราะว่า ตาผมเริ่มเจ็บแล้วไงตอนที่ผมเล่น หลังจากนั้นก็เข้าไปในตึกนะคุณผู้ชม เข้าไปในห้องนี้เลย อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคุณผู้ชมว่าฝั่งขวามันจะยิงเราได้ คือมันเป็นกระจกกันกระสุนอะ ยิงกันไม่ตายหรอก เนี่ยผมก็จะยิงอยู่แค่ตรงเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ยิงใส่กระจก เอ๊ะทำไมไม่ตาย อ๋อ มันเป็นกระจกกันกระสุน เนี่ยอะไรช็อตนี้อะไรคุณผู้ชม แล้วก็เคลียร์ให้หมดนะ มันก็บอสจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แต่ให้แนะนำเคลียร์ห้องฝั่งขวาให้เสร็จก่อนเนี่ย แล้วก็มาแตะตรงเนี้ย แต่บอสไม่ได้น่ากลัว บอสส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็ยืนเอ๋อหมดอะ แล้วเขาก็จะให้เรามาตรงโน้ตบุ๊กนะเพื่อ เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบแล้วก็แฮกเป็นชุดเลขนะ ชุดเลขวิ่ง ก็เดี๋ยวจะเปิดคุณผู้ชมดูเนี่ย อันนี้แหละ ก็หาเลขตามที่เขาบอกนะ อันนี้ถ้าเป็นผู้เล่น ใหม่ก็อาจจะมึนหัวหน่อยอะแล้วก็มาแตะที่นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ไปกด E ใกล้ๆ เราก็จะได้ปืนแล้วก็เป็นอันเสร็จภารกิจครับ ออกมาแต่ก็ ยังถือว่ายังไม่เสร็จภารกิจสักทีเดียวนะ เพราะคุณจะต้องออกมาแล้วเจอฮออย่างนี้ครับ ฮอสองลำ แล้วก็จะมีคนยิงอีก ลำละหนึ่งคนนะ ผมแนะนำให้ยิงแค่ไอ้คนยิงก็พอแล้วไอ้คนยิงปืนอ่ะคนยิงปืนอ่ะ เพราะถึงฮอมันยังไงยังไงเนี่ย มันก็ ทำอะไรเราไม่ได้ แล้วมันจะไม่ spawn ใหม่ด้วยไง แต่ถ้าคุณยิงตกหมดอ่ะ มันก็จะ spawn ใหม่อีกสองลำไง อันนี้ก็ยิงเล่นไปผมว่า เดี๋ยวถ้ามี missile ติดตามก็ยิงทิ้งไปเลยครับ แต่ถ้าทางที่ดีก็ใช้ Mark II รถ Mark II ดีสุดแล้ว หลังจากนี้ก็เป็นอันเสร็จภารกิจแล้วคุณผู้ชม ก็ อันนี้ก็จะสามารถทำ Heist ได้แล้ว ก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะ แต่ถ้า คุณมีตัวช่วยอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันก็จะง่าย และหลังจากนั้นมันก็จะมี cutscene โผล่มานะ แต่ผมก็จะไม่ spoil แค่เอามาคั่นเฉยๆเวลาผมพูดนะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าคุณมี Sparrow หรือรถ Mark II ที่ผมบอกอ่ะ มันจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมีนะ ก็แนะนำเลยถ้าคุณซื้อ Heist นี้เป็น Heist แรกก็แนะนำให้เก็บตังค์ซื้อ 2 อย่างนี้ ขึ้นอยู่ที่คุณถนัดนะ ว่าคุณจะถนัด Sparrow หรือว่า Mark II นะครับ ทางนั้น ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชม ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับ และถ้ามีอะไรผิดพลาดพูดมากบ่นพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย